Zen Biotech โรงงานผลิตอาหารเสริมยาสมุนไพรและเวชสำอาง ในรูปแบบ โอ อาร์ เอ็ม Original Research Manufacturing ที่มุ่งเน้นด้านการวิจัยและพัฒนาเป็นแห่งแรกในเอเชีย ด้วยแลบมาตรฐานระดับสากล พร้อมทั้งเทคโนโลยีที่ทันสมัย และทีมนักวิจัยที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านจากทั่วโลก ตลอดจนกระบวนการผลิตที่เป็นมาตรฐาน และบริการแบบครบวงจร เพื่อให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ความโดดเด่นด้านนวัตกรรม และมีศักยภาพในการแข่งขันในตลาดโลก ด้วยวิสัยทัศน์จากเจตนารมณ์อันแน่วแน่ของ Zen Biotech ที่มุ่งมั่นจะก้าวสู่ความเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมการผลิต ที่มีความโดดเด่นด้านมาตรฐาน และเชี่ยวชาญด้านการวิจัย พัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูง เพื่อส่งมอบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่า และยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้บริโภค ทั้งด้านสุขภาพและความงาม นอกจากนี้ Zen Biotech ยังมีเครือข่ายพันธมิตรที่เข้มแข็งทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ให้การสนับสนุนทางด้านการวิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยทีมนักวิจัยผู้เชี่ยวชาญทั้งในและต่างประเทศ ปัจจุบัน บริษัท Zen Biotech ตั้งอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมลำลูกกาคลองห้า โมเดิร์นสไตล์ที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของอาเซียน บนพื้นที่กว่า หนึ่งพันหกร้อย ตารางเมตร เดินทางสะดวกใกล้สนามบิน สามารถรองรับกับปริมาณลูกค้า และกำลังการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นในอนาคต Zen Biotech เป็นโรงงานผลิตแบบครบวงจร พร้อมให้บริการอย่างมืออาชีพ ตั้งแต่กระบวนการวิจัยเพื่อให้ได้สู่ตำรับผลิตภัณฑ์ที่มีประสิทธิภาพ ตลอดจนการผลิต การจัดเก็บสินค้า และการให้คำแนะนำด้านการตลาด การรับรองคุณภาพผลิตภัณฑ์ ด้วยผลวิเคราะห์จากห้องปฏิบัติการมาตรฐาน รวมถึงการสนับสนุนเพื่อการขาย การส่งออก และการทำวิจัยผลิตภัณฑ์ เพื่อเข้าชิงรางวัลในระดับนานาชาติ ด้วยบริการแบบ One Stop Service เก้า ขั้นตอน พร้อมทีมงานที่เชี่ยวชาญ คอยให้คำปรึกษาตั้งแต่เริ่มต้นจนจบกระบวนการ ทำให้ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของธุรกิจแบรนด์สินค้าคุณภาพระดับสากลได้ง่ายๆ แม้ไม่มีประสบการณ์และความรู้ Zen Biotech แตกต่างด้วยความใส่ใจที่มีตั้งแต่กระบวนการวิจัยพัฒนาสูตรตำรับของผลิตภัณฑ์ โดยใช้ทีมนักวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญและเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่นด้านนวัตกรรม มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยสูงสุด การันตีด้วย certificate พิเศษเฉพาะอาทิ Q-Sure Quality Sure ที่การันตีด้านคุณภาพความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ โดยแลบมาตรฐานสากลทั้งด้านเคมีและชีวภาพ FIR นวัตกรรมสิทธิบัตรจากประเทศเกาหลี เพิ่มประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์ให้กับผลิตภัณฑ์ ตอกย้ำความโดดเด่นด้านนวัตกรรม และประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ ด้วยรางวัลจากการประกวดมากมาย อาทิ รางวัลเหรียญทองชนะเลิศจากงาน International Exhibition of Invention Geneva ครั้งที่ สี่สิบหก ณ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เรื่อง นวัตกรรมการเพิ่มอัตราการซึมผ่านสารสกัดที่ใช้ในเวชสำอาง และเพิ่มอัตราดูดซึมของสารสกัดในสูตรตำรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ด้วยเทคโนโลยี Far Infrared Ray รางวัลสูงสุด Grand Prize จาก Korea Invention Promotion Association และรางวัล Special Prize จาก Malaysian Association of Research Scientists เอ็ม เอ อาร์ เอ เอส ในงาน Seoul International Invention Fair สองพันสิบแปด ณ กรุงโซล สาธารณรัฐเกาหลี มั่นใจในคุณภาพผลิตภัณฑ์ที่ผลิตโดย Zen Biotech ด้วยมาตรฐานโรงงานผลิต ซึ่งจดทะเบียนขออนุญาตประกอบกิจการโรงงานขนาดใหญ่แบบรงสี่ รวมถึงได้รับการรับรองมาตรฐานอุตสาหกรรม และมาตรฐานโรงงานผลิตระดับสากลอย่างครบถ้วน ตั้งแต่มาตรฐาน จี เอ็ม พี Codex Version เอช เอ ซี ซี พี ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน และ ฮาลาล ในกระบวนการควบคุมคุณภาพ เราสรรหาเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อใช้ในการวิเคราะห์คุณภาพ ตั้งแต่วัตถุดิบรับเข้า ตลอดจนแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นด้านกายภาพ เช่น Disintegration Tester การจำลองความสามารถในการแตกตัวของสาร ด้านเคมี เช่น เอช พี ซี แอล เอ็ม เอส คิว ที โอ เอฟ ไอ ซี พี เอ็ม เอส จี ซี เอ็ม เอส ที่ใช้วิเคราะห์คุณภาพด้านเคมี เพื่อควบคุมปริมาณสารสำคัญในวัตถุดิบ ให้เป็นไปตามมาตรฐานที่โรงงานกำหนด และคุณภาพด้านชีวภาพ เพื่อให้มั่นใจว่าวัตถุดิบนำเข้าตลอดจนสินค้าที่ผ่านกระบวนการแปรรูป มีความปลอดภัย ปราศจากเชื้อปนเปื้อนใดๆ Zen Biotech มีความพร้อมด้านการผลิตด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย มีประสิทธิภาพสูง สามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าที่หลากหลาย เช่น เครื่องผสมระบบสุญญากาศ เครื่องอบผงแห้งแบบพ่นฝอย spray dryer เครื่องเคลือบเม็ดยา เครื่องบรรจุซอง high speed แบบต่างๆ เครื่องบรรจุขึ้นรูปแบบเม็ด เครื่องลบประจุและฆ่าเชื้อบรรจุภัณฑ์ เพื่อให้ได้มาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพ จากทั้งหมดนี้คุณจึงมั่นใจได้ว่า Zen Biotech จะเป็น partner ที่มีความเข้าใจ มีความพร้อมในการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพ ความโดดเด่นด้านนวัตกรรม และพร้อมให้บริการเพื่อตอบสนองทุกโจทย์ความต้องการที่ดีที่สุดของคุณ